สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าวเมืองศรี V2 ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเมืองศรี V2 ก็สิพามาเบิ่งรถในตำนานครับ คาขี้ตมครับพี่น้องนี่ ยังมันอยู่กองสุดท้ายพอดีเลยครับนี่ ว่าสิเอามันแล้วมันบ่แล้วครับนี่ ก็เลยรถตกหนองขี้ตมก่อนครับนี่ โซเหล่กันหยังเนาะครับบัดนี้
สาคนละฝ่าย ของเพิ่นก็มีสาใหญ่
อ๋อ
ของลุงเพิ่นก็มีสาใหญ่
อีหยังล่ะครับบัดนี้ อีหยังเนาะบัดนี้ครับ พี่น้องเอ้ย เพิ่นอธิบายหยังเนาะครับนี่
เออ เนี่ยนี่สาเพิ่น นาเพิ่น
อ๋อ
เออ อันนี้เขาจะเต็กๆ อย่า นี่ละกัด โอ้
มา เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่
มีอัน เขาสิเอา เนี่ย เดี๋ยวนะ
บู ว้า <laughs> อู้ นี่ยังมันอยู่หน่อยเดียวนี่ พ่อใหญ่ใบ มันอยู่กองเดียวนี่ เอาเหยาะอยู่นี่ ว่าสิเอาขึ้นมันแล้ว ปาดบ่แล้ว เดี๋ยวเอามันขึ้นแล้ว เอาไปเอารถฟอร์ดมาเลยได้อเฮา ลุยเลย ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ เดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่นายเพิ่นไปเอารถสิมาลากขึ้นอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเฮามาติดตามชมเบิ่งนำกันครับนี่ว่าสิลากขึ้นบ่ครับนี่ เพราะว่าเฮ็ดจนเมื่อยเด้อครับว่าหั่นนี่ มันมื่นขี้ตมแน่ เพราะว่าฝนตกค่ำเมื่อคืนนี่ มันก็เลยลื่น ว่าสิมาเอา นี่มันยังอยู่หน่อยเดียวนี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ ยังมันอยู่กองเดียวแค่หน่อยเดียว ว่าสิเอาไปให้มันเบิด แต่ว่ามันผดบ่เบิดครับนี่ ว่าสิเอาไปให้เบิดแต่มื้อวานนี่แหละ แต่ว่ามันบ่เบิดนะครับ ก็เลย ว่าสิเอาไปเบิดแต่วานนี่พุ้นล่ะ แต่ว่ามันเมื่อยก่อนครับพี่น้อง ฝนก็ตกเลยครับ เบิ่งติล่ะ มีแต่น้ำครับนี่ แถวๆ นี่ นี่ล่ะ เดี๋ยวเอามันออกแล้วนี่ก็สิเป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่ใบนะครับบัดนี้ สิเอารถไถนาฟอร์ดใหญ่มานำมาเลยครับนี่ โอ้ยได้ยินแต่เสียงครับสิงห์คะนองนามาแล้วครับนี่ เอ้ย สิงห์คะนองนามาแล้วครับนี่
รถไหนมา รถไหนมานี่รถไหน
นี่ล่ะที่เอามาลากรถในตำนานไมตี้คันนี้แหละครับพี่น้องนี่
ฉันเห็นผู้ใบดอกว่าผู้ใหม่
เบ้ย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งเลยครับนี่ว่ามันสิขึ้นบ่ครับนี่ เอาละครับมานี่ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องคูโบต้าครับนี่ นี่ล่ะผมเคยบอกไปแล้วว่ามันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับนี่ มา สั่งลุยเลยครับบาดนี้ อุ้ย <laughs> ว่ามันยังไงเห็นคือแท้เอ้ยคุณ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งละครับงานนี้เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบนี่ดึงเลยครับนี่ <laughs> โอ้ยยังหัวดีว่ะ เอ้ยเสื้อก็เตรียมพร้อมครับพี่น้องเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่ ว่าสิไหวหรือบ่ไหวนะครับนี่
วัดมันลากคนใหม่ไงเลยมันต้องลากรถกระบะ
โอ้ถ้าปกติแล้วใส่คูโบต้าลากขอนไม้นี่ขึ้นเบิดเลยครับนี่ขอนน้อยขอนใหญ่ อยู่มุมใดแจใดของทงหน้านี่ขึ้นไปเลยครับนี่ อุ้ย ผูกใส่ครับกันส้นหลังเลยครับพี่น้องนี่เอาละ เอาต้องให้เพิ่นผู้ใบจัดให้เลยครับนี่ เอ้ย
อย่าละว่าอย่าเฮ็ดจังซั่น
โอ้
อ๋อ
เอ้ย โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่ ว่าสิขึ้นบ่ครับนี่ เฮ็ดเป็นเบิดครับเพิ่นผู้ใบนี่ เอาเลยครับรอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง เอ้ย เอ้ยไปบ่ เล่นเครื่องขึ้นเอา จัดเลย เออเออเออ <laughs> เดี๋ยวจัดเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่ว่าสิขึ้นบ่ ไหวหรือบ่ไหวครับพี่น้องเอาหนึ่งสองสาม เอาเลยครับ ลุ้นเลยครับโอ้ย ล้อหมุนติ้วติ้วเลยครับคันทางหน้าเอาเลยครับอุ้ย บ่เหลือเลยครับโอ้ อุ้ยนี่แหละครับว่าพลังสร้างครับนี่ เอา เออโอ้ มื่นขี้ตมเนี่ยจังน้อยครับนี่อุ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ฝีมือเพิ่นผู้ใบแน่นอนอีหลีครับนี่ โอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่ล่ะครับเขาว่าคูโบต้าครับนี่ เก้าแรงเครื่องครับนี่ อุ้ยพี่น้องเลยเป็นไงพุ่น รถในตำนานอันนี้ก็รถในตำนานคือกันครับนี่ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างครับเครื่องคูโบต้าเฮา โอ้
ตรงขั้นตอน
โอ้ยสัตว์
เราว่าเราสาธิตให้มึงนี่เวลาสิมัดเชือกนี่ มัดเชือกจังซี่ ดึงส่วนมามันเบิด
อืม
เออ นี่ เบี้ยวเฮ็ดจังซี่ เราดึงมันจังดึงง่ายนะโอ้
โอ้ สูตรอีกแล้ว
สูตรมัน โอ้
เออว้าย
ยก็ไม่ได้ดีตากูเอ้ย้เสียวกูด้วย
โอ้โอ้โอ ยเนาะ
อ๋อโอ
อื้ เยี่ยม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  ยกโป้ให้พ่อใหญ่ใบเลยครับนี่
มาทันเวลาเนาะ
เออมาทันเวลาพอดี
กำลังจมหาอยู่ เที่ยวนี่บ่ เที่ยวแบบนี้ละเที่ยวบ่ทิมกัน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด อุ้ย แจ๋วแห้งแจ๋วแห้ง นี่ล่ะขวดอยู่ 3-4 เทื่อครับนี่ขึ้นเลยนี่
เดี๋ยว อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้ได้อันเบ้า
บ่
เออเบ้ารถเพิ่นถอดออกมาเพิ่นก็ตั้งให้มันจังซี่มันดีดบ่เสมอกัน
อ๋ อ
เพิ่นก็ตั้งใหม่
อืม
มันเป็นนั่นขายันว่าวนะทำงาน
บ้าวของครูปตาเพิ่นก็ตั้งให้ใหม่ว่าซั่นครับนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดนะครับพี่น้องนี่
คอยสิจับ บ่เจ็บบ่แขน
เอ
ก็จะมาถอดออกเลย
อ จัดให้ใหม่เลย
จัดลงใหม่เบิด
เอ้ยโอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวนะมันเที่ยวแห้งว่ะ
ขนาดว่าครูปตายังตั้งเป็นครับ
ตัดผมใหม่เด้มื้อนี้
อุ้ยลืมเบิ่งตัดผมใหม่
บอกคนแล้วว่าตัดผมใหม่น่ะ
เอ้ย เพิ่นผู้ใบเพิ่นตัดผมใหม่ครับมื้อนี้อย่างรอเลยบางทีล่ะครับ
ว่ามันจะเป็นอปพลเด้ ว่าผ่ากันไหมเสือกันไหม
โอ้ยอุ้ยเสื้อก็ไม่ส่งก็ไม่ครับพี่น้อง เกือบก็ไม่ตัวนี้ อื้อ เห็นหยังน้อครับบัดนี้
เดี๋ยวให้สั่งงานก่อน เชียว อย่า
เอาหยังน้อมาอ้างผมบัดนี้เนาะ
โอ้เราลูกเอาปพลเพิ่นมาอ้าง
โอ้ โอ้เพิ่นเคยเป็นอปปล.
เพิ่นเอาไม้เมือง พอคนถึงเด้
เออ
แล้วต่อคนถึง โอ้
<laughs>
ย โอ้ย
อืม
งาน เอาเวลาจะโมงเลยจะโมงจะโมง
จะสั่ง
จะโมงใกล้เขาเนี่ยจะโมงเขาสิไปให้โต๊ะแบ้วเดี๋ยว จะโมงจะโมง
จักโมงแล้ว <laughs> บ่มีนาฬิกา อ้าว
โอ้มึงเอาในโทรศัพท์ก็ได้พอนะ โอ้ย3 โมงแล้ว3 โมงแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เฮาสิซับมันอันนี้ไปพูด เฮาสิไปซื้อเนื้อมา เนี่ยเราหูแล้ว
จะบอกเราเปรี้ยวรถไว้รถ
อันเดี๋ยวแม่ระบุบนหน่วยกุญแจ
โอ้
ว่าเฮาถอดกุญแจออกจากรถเฮาเอาไว้พี่ เดี๋ยวแม่เฮาสิบ่ฮู้เรื่อง เดี๋ยวใจเย็นนะ เดี๋ยวเฮาสิซับมัน มันถูก เดี๋ยวมันไปขายตัวก็
โอเค โอเค <laughs> นี่แหละครับ
รถเพิ่นครับ รถ
เพิ่นได้คู่ใจใหม่ครับนี่ อุ้ย
ทะเบียนนี่นะครับเด้อ
อุ้ย ชลบุรีเพิ่นว่า
ใครสนใจเลขรถคันนี้นะครับเด้อ ของผู้ใบ
อุ้ย ได้คู่ใจใหม่ครับบาดนี้ เอ้ย เข้าท่า เข้าท่า ไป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  ถอยหลังเข้าไปเลย เดี๋ยวเก็บขึ้นคราวเดียวนี่ เออ ถอดไว้ ฮู้จักถอดไว้ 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 นี่ล่ะครับ วังหันนี่ ว่าสิมาเก็บมันขึ้นให้เบิดครับนี่ ยังอยู่หน่อยหนึ่งครับนี่ พอดีรถกะตกอันหลุมพอดีครับ หันเลยอยู่กับหม่องเลยครับ ก็เลยเอาขึ้นบ่ได้ เฮ็ดจนว่าเมื่อยเบิด ซุกจนว่าเมื่อยครับนี่ ก็เลยเพิ่นผู้ใบ้มาพอดีเลยครับ ว่าหั่นนี่ เพิ่นผู้ใบ้มาแล้วว่า โอ้ย เอาไว้หยังล่ะคูโบต้านั่นว่าซั่น เอามาดึงขึ้นเลยว่าซั่น อุ้ย เบิ่งแน่พุ่น มา มาเลย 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 ฮึบ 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 นี่ล่ะครับ ยังอยู่กองเดียวนี่ครับนี่ เดี๋ยวสิเอาซับขึ้นให้เบิด เป็นขนขึ้นให้เบิดแล้วก็ซับใส่แล้วก็สิไปขายครับนี่ นี่ล่ะ ยังเหลืออยู่บ่หลายครับนี่ นี่ล่ะที่ว่าปลามันงามๆ มันเอาออกเบิดแล้วครับบาดนี้
ครับ เหลือแต่ซาโลครับนี่
ว้า
ซาโลเล็มกินใบมันครับ เพราะว่าใบมันมันแห้งละ
เอ้า มันกินได้ดีบ่นี่
กินติ
ห่วย
ว่าพวกสารไซยาไนด์มันออกเบิดแล้วไง
โอ้ กินได้ กินได้แม่นบ่
ใบมันแห้งไง มันไอ้งัวควายกินได้
โอ้
ส่วนมากพวกเพิ่นเอาใบมันตัวไปเลี้ยงงัวขุน
เออ
ตากแห้งก่อน
มา บาดนี้ก็สิทำการโยนขึ้นรถแล้วครับ บาดนี้ขนขึ้นรถแล้วก็จะเอาไปขายครับ
ครับ
บาดนี้ก็
งัวมาลาบบาดนี้
บาดนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่ใบเด้อครับนี่ เป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่ใบกับรถไถฟอร์ดแล้วล่ะครับบาดนี้ มาลุยเลยนี่
น่าจะประมาณเกือบสิเที่ยงนี่แหละครับ เดี๋ยวก็ได้เห็นครับ
หลังจากเอามันออกแล้ว บาดนี้ก็สิเป็น โอ้ย สิหว่านข้าวแล้วครับบาดนี้ อิหยังล่ะ เพิ่นเว้าหยังน้อบัดนี้น้อ
พูดได้ค่อยนี่ล่ะ
โอ้ย พู้น อิหยังวะ มา เดี๋ยวสิมาเก็บมันขึ้นรถก่อนครับพี่น้องเอ้ย
เออ เพิ่นสิไปหาพ่อเพิ่นก่อน
โอ้
ไปหาพ่อเพิ่นก่อน เดี๋ยวสิ คันได้หา ผู้ใดมีได้โทรหาเพิ่นโลดเพิ่นว่า
เบ้ย โอ้ย บู บูเฉย เอา เออ โอ้ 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 โอ้ย สู้รถ เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับนี่ ฝากบอกแฟนคลับพ่อใหญ่ใบนี่เด้อ ถ้าไผอยากติดตามพ่อใหญ่ใบครับ ช่องใหม่ครับนี่ ช่องบ่าวเมืองศรีV2 ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งพ่อใหญ่ใบครับพุ่น ขี่รถอยู่นำหนทางครับ เบิ่งแน่พุ่น ปื้ย พุ่นน่ะ อุ้ย เบิ่งทีละครับพี่น้องพุ่น พุ่น โว้ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวเมืองศรีV2 ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม